สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็วันเกิดเรานะคะ
แบมไฟแช็กไม่มี
วันที่ 21 มีนานะคะ นี่นะคะเป็นเค้กของเรานะคะ
เดี๋ยวทำให้มาเอาเร็วๆออกมา
น่ารักโอเคค่ะเดี๋ยวเรามา
เอาที่
จุดเทียนกันแล้วจะตัดแล้ว
เอาที่นั่นมา เอาที่
โอเคนะคะ พอจบคลิปนี้นะคะ ก็จะมาจัดกิจกรรมนะคะเนื่องในวันเกิดนะคะ
แล้วแจกของยัง
เดี๋ยวจะแจกของพอจบคลิปนี้ นี่เป็นเค้กนะคะ เอ้ยกล้องมันไม่ตรง อ่ะดูหน้าเค้ก
เห็นหน้าเค้ก
นี่นะคะ ก็จะเขียนว่า H.B.D bamm นะคะ
Happy birthday to you
ไปถ่ายไป เลย แล้ว กินเลย
อีกแล้วนะ อ้าวสวยอ่ะ
เทียนเป็นรูปคิตตี้นะคะ น้องเลือก นี่น้อง
ตอนนี้ร้องเพลงค่ะ
Happy birthday to you พี่แบม
อ่ะพูดเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่
ร้องเพลงดิ
Happy birthday to you ป้าป้า
บอมยืนตรงนี้บอมยืนตรงนี้
เดี๋ยวนะ
เอาคนเดียวพร้อมกันดีทำงี้พี่ปุ้มแบบทำเป็นแท่มแท่มแท่มเฉยแต่แป๊บเดี๋ยวไบร์ทเป็นคนเป่าโอเคไหม
โอเค
ไม่ต้องก้าวใกล้มากนะ หนึ่งสอง
Happy birthday to you
เดี๋ยว
ยังไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยวเอาไปโดน
Happy birthday to you.
Birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday พี่
พี่ยูเลยเหรอพี่แบม
Happy birthday
พี่แบม
เดี๋ยวก่อน
to
to
เร็ว
you.
you พี่แบม
ขึ้นกว่านี้ เร็วกว่านี้
Happy birthday to you.
Day to you พี่แบม
Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday
birthday Happy
Happy
Happy birthday
birthday
birthday to you.
พี่ยู
ตบมือ
เอาเพลงออก
เอาไม่ได้อะไรพูดก่อนอย่าเพิ่งดึง
สุขสันต์วันเกิดน้องแบม
อ่า
สุขสันต์
ไหนอ่ะ
ต่อไป
วันเกิดพี่แบม
อาเทียน
ต่อไป ขอให้พี่แบมอะไร
ขอให้พี่แบมมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
เอาพี่บัว
ขอให้น้องแบมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้มีคนดูคลิปประมาณ100,000
เฮ้
ขอให้พี่แบม
โอ้ย
ดูประมาณ500
โอ้ประมาณลอย
500เหรอ
อันนี้คือเค้กอะไรคะ
เค้กมิกกี้ค่ะ
กินเลยไหม
น่ากินนะ
แล้ว
อย่าเพิ่งกินไป
โอ้
เราทำให้เก่งกิน
เราทำแกล้งกิน
โอเคเอาไอ้นี้ไปชื่อออกหั่นเค้ก
แล้วก็เอาหูออก
เค้กนั้น เอาหั่นเลยครับ
ไม่
เราก็เอาไปชื่อออกนะ
หั่นเลยครับ หั่นเลยครับอันนี้วางไว้ตรง
เอาพ่อ
อ่ะให้พ่ออ่านหั่น
นี้
พ่อหั่นแกง
เดี๋ยว
หั่นตรงหน้าเลยไหม
หั่นได้เลยหั่นได้เลยหั่น
นี่ก็จะเป็นสภาพนะคะ ก็คือ ตรง
มีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็อร่อย
หูนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลต
มีรสชาติเปรี้ยวเนื่องจากว่า
ใน นะคะ
หวานด้วย
ก็จะมีครีมเป็นช็อกโกแลตอร่อยมากนะคะ
เขามีไอ้ช็อกโกแลต
นี่ก็ตัดแบ่งไปกินกันแล้วเดี๋ยวเราไป
มาในนี่ไง
ดูกันค่ะ
แล้วกับครีมมันเจอกัน
นู่น
มันจะเกิดรสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
นั่งกินอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ดู
ไม่
เปรี้ยว
ทีวีนะคะ
ข้างล่างอีกนะ
ก็เดี๋ยวเราจะ
ไม่ง่ายมันจะกินไม่ถนัดเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยว